สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับมิ้งเซอร์วิสนะครับ ตัวนี้เป็นไฟหน้า3ห่วง AE 100ถึง101นะครับ งานไต้หวันdepo โคมเพชรขาวมุมเพชรขาว วันนี้มาอัปเดตราคากันนะครับ ชุดนี้ราคา 2,499 บาทนะครับ วันนี้ราคาปรับขึ้นนิดหน่อยนะครับ ปรับราคาใหม่นะครับ แจ้งให้ลูกค้าทุกท่านทราบนะครับ ว่าโคมเพชรขาวมุมเพชรขาว3ห่วงนะ งานไต้หวันdepo ชุดละ 2,499 บาทฟรีส่งเอกชนนะครับ ตอนนี้ ใครสนใจสินค้าโทร 096-294-1961 ได้เลยนะครับ หรือจะแอดไลน์มิ้งเซอร์วิสมาก็ได้นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจมิ้งเซอร์วิสแล้วก็ช่อง YouTube มิ้งเซอร์วิสด้วยครับ ไฟหน้าสวยๆเลยสว่าง สว่างกันเลยนะจ๊ะ เป็นโคมเพชรขาว สวยๆเลย 1 ชุด 4 ชิ้น 2,499 บาท ไฟหน้าบวกไฟมุมนะครับ สินค้าไม่มีเก็บเงินปลายทาง ส่งขนส่งเอกชนทั่วไทยนะครับ ร้านเราอยู่อยุธยานะครับ ไม่ได้เปิดขายหน้าร้านนะครับ ขายส่งออนไลน์อย่างเดียวเลยนะครับ ลูกค้าท่านใดที่จะมาหน้าร้านไม่ต้องมานะครับ แล้วขายส่งออนไลน์อย่างเดียวเลย หรือถ้าใครจะมาก็ต้องโทรนัดล่วงหน้านะครับ เพราะว่าร้านเราขายส่งไม่ได้ขายหน้าร้านนะ เดี๋ยวถ้ามาแล้วไม่เจอแล้วจะผิดหวังนะจ๊ะ โทรนัดล่วงหน้าก่อนนะ ชุดนี้ 2,499 บาท โคมเพชรขาวมุมเพชรขาว ใครที่ใส่ไฟเดิมอยู่สนใจอยากจะเปลี่ยนเป็นไฟแต่ง ชุดนี้เลยจ้ะ ให้ดูกันใกล้ๆนะ อันนี้เป็นไฟมุม ไฟมุมเป็นงานไต้หวันdepo ทั้งชุดเนี่ยเป็นงานไต้หวันdepo เลย อันนี้เป็นไฟมุมเพชรขาวครอบขาว อันนี้จะเป็นด้านหลังไฟมุม ไฟมุมแต่งจะเป็นแบบนี้นะครับ มีเฉพาะไฟเลี้ยวอย่างเดียว นี่ ถ้าใครที่ใส่ไฟเดิมอยู่ อยากจะเปลี่ยนเป็นไฟแต่งต้องแปลงสายไฟมุมนิดหน่อยนะครับ 3ห่วง รุ่นนี้3ห่วงตรงรุ่นเลยนะ จะเครื่อง 1,300 1,600 เครื่อง E เครื่อง A อะไรใส่ได้หมดนะครับ 3ห่วงทุกรหัสเลย AE EE 100ถึง101 สนใจสอบถามมันเข้ามาได้เลย โคมเพชรดำก็มีนะครับ แต่วันนี้เราเอาโคมเพชรขาวมาไลฟ์สดกันนะสามห่วงก็มีอะไรหลายอย่างเลยใครอยากสอบถามชิ้นไหนชุดไหน ทักแชทแอดไลน์กันเข้ามาได้เลยครับ ช่วงนี้สถานการณ์โควิดกำลังระบาดหนักนะครับ ช็อปออนไลน์ช้อปปิ้งออนไลน์นอนรอรับของอยู่บ้านได้สบายๆเลยนะครับไม่ต้องมาซื้อที่หน้าร้านจะได้ไม่ต้องเสี่ยงโควิดนะครับ โควิดตอนนี้ระบาดทุกหย่อมย่านะจ๊ะ วันนี้มาไลฟ์สดโคมเพชรขาวมุมเพชรขาวเท่านี้นะครับ ชุดละ 2,499 บาทนะครับฝากไว้ด้วยนะอะไหล่สามห่วงโคมเพชรขาวมุมเพชรขาวงานไต้หวันdepo